ถามคุณผู้ชมหน่อยค่ะ ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถ้าเกิดพูดถึงสถานที่ที่คุณผู้ชมอยากจะเดินทางไป เอาเป็นเพียงแค่ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครคือที่ไหน สำหรับดิฉันเนี่ยที่ชอบมากๆเลยก็คือบริเวณแยกราชประสงค์นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะมีการประดับตกแต่งสถานที่สวยงามทีเดียว มีหลากหลายเรื่องราวให้เราสามารถเดินดูและเดินถ่ายภาพกันได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าเดินไปดูไฟกันในช่วงค่ำคืนแล้วก็คุณผู้ชมค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายๆ แสงไฟมีการประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงาม แวววับตระการตา เดินก็เพลิน แถมยังได้มีโอกาสถ่ายภาพแล้วนำไปอวดกันในโลกออนไลน์ แชะแล้วแชร์ แชะแล้วแชร์ด้วย ปีนี้การจัดตกแต่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ เป็นประจำทุกปีในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองต่อเนื่องจากคริสต์มาสถึงปีใหม่ สถานที่ต่างๆ จะมีการจัดประดับไฟสวยๆ เพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึง แล้วหนึ่งในนั้นเป็นสถานที่ยอดฮิตถ่ายรูปช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ แลนด์มาร์คชื่อดังตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร สถานที่ถ่ายรูปสุดฮิตของทุกเพศทุกวัย กับต้นคริสต์มาสยักษ์สุดอลังการ บนลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งปีนี้มาในคอนเซปต์ World of Happiness at Central World เฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ไปกับดินแดนแห่งไฟสุดอลังการกว่า สาม ล้านดวง ครอบคลุมพื้นที่ลานสแควร์เอกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร โดยจะมีต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความสูงมากกว่า สี่สิบ เมตร ตกแต่งด้วย Big Olight Circle ขนาดยักษ์รอบต้น แถมยังมีตัวการ์ตูนที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับปีนี้ ได้มีโอกาสเซลฟี่กันแบบ สามร้อยหกสิบ องศากับ Reflection of Happiness Mirror ใน Gigantic Gift Box กล่องของขวัญกระจกขนาดใหญ่ยักษ์สูงกว่า หก เมตร ที่จะสว่างไสวด้วยทุ่งดอกแดนดิเลียน Lighting Field นับแสนดวง จำลองบรรยากาศ Winter Market และสนุกสุดชิคไปกับคาแรคเตอร์คริสต์มาสที่สร้างสรรค์โดยศิลปินไทยชื่อดัง Painter Bell หรือเบลเศรษฐพรก่อวานิชกุล ที่จะมาร่วมสร้างสรรค์งานความสวยงามให้ทั่วทั้งศูนย์การค้า ถ้าหากเดินข้ามสะพานลอยไปที่ฝั่งเกสร จะได้มีโอกาสเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับแคมเปญเกสรคริสต์มาสวิลเลจ สอง พันยี่สิบ ในคอนเซปต์ The Spirit of Joy ด้วยผลงาน Art Installation ขนาดใหญ่ในรูปแบบของแกลเลอรี่ที่ลอยอยู่บริเวณเอเทรียม ออกแบบขึ้นมาโดยนักวาดภาพประกอบที่มีชื่อเสียงในยุโรปและอเมริกา คุณจิรายุ คูอมรพัฒนะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากจินตนาการและความตั้งใจที่อยากให้คนที่มาสัมผัสได้พบกับประสบการณ์ความรู้สึก positive ปนไปกับรอยยิ้มของรูปทรงสนุกสนาน ตื่นตาตื่นใจ ผ่านน้องกลมๆ ตัวอวบอ้วนขี้เล่น อันเป็นลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจิรายุ ส่วนด้านนอกบริเวณ Cocoon Drop Off ชั้น G จะมีต้นคริสต์มาสเกสรขนาดใหญ่สูง สิบห้า เมตร เทียบเท่าตึก สาม ชั้น ประดับประดาไปด้วยแสงไฟสวยงาม ดวงดาวและรถเลื่อน พร้อมกวาง สามารถนั่งถ่ายรูปกันได้ ตอนกลางคืนเปิดไฟสวยแบบสุดๆ สยามกับแสงแห่งความสุข สีสันแห่งความสนุกสนาน กับแคมเปญ One Siam Celebrate Touches of Happiness สองพันยี่สิบเอ็ด ร่วมฉลองความสุขสุดพิเศษที่คุณสัมผัสได้กับประสบการณ์ช้อปปิ้งสุดมหัศจรรย์ และเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาส ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พร้อมเงื่อนไขพิเศษมากมาย ชมความสวยงามของต้นคริสต์มาสรักโลก ณ สยาม Discovery ซึ่งได้ร่วมมือกับ ที บี ซี Ball และ Little Big Green สร้างสรรค์ต้นคริสต์มาสรักโลกภายใต้ชื่อ The Tree Cycle of Joy ที่ประกอบอย่างพิถีพิถันจากกระป๋องอลูมิเนียมรีไซเคิลกว่า หนึ่งหมื่น กระป๋อง ประดับตกแต่งด้วยไฟหลากหลายสีสัน ช่วยเพิ่มความสวยงามในยามค่ำคืน ด้วยคอนเซปต์ The Moment of Joy Celebration สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับการแบ่งปัน และได้รับความสุขจากทุกช่วงเวลารอบตัว เพื่อต้อนรับศักราชใหม่อย่างสวยงาม ภายในต้นคริสต์มาสจะมีการสร้างเป็นห้องกระจกสลับลาย หรือ Kaleidoscope เพื่อที่จะเติมเต็มความสนุกให้สมกับเป็น The Moment of Joy ที่เหล่าสาวก Instagram ไม่ควรพลาดที่จะต้องมาเช็คอิน และแบ่งปันไอเดียจากต้นคริสต์มาสรักโลก The Tree Cycle of Joy ที่สยาม Discovery อยากจะมอบให้จนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังมีต้นคริสต์มาสตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเก้า ให้ได้ร่วมกันย้อนเวลาแห่งความสุขได้ชมกันด้วย ส่วนที่อมรินทร์พลาซ่าพบกับความสนุกสดใสกับงานอมรินทร์คริสต์มาสที่อมรินทร์พลาซ่าในธีม The Spirit of Fun ที่ได้อาร์ติสต์ชื่อดังอย่างจิรายุคูมาช่วย create character น่ารักน่ารักและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีตัวเอกอย่างน้องโอเค พร้อมกราฟิกสดใสที่เชิญชวนเพื่อนๆ มาร่วมกันถ่ายรูปแล้วอวดลงบนโซเชียลมีเดีย ในช่วง festive แบบนี้ถ่ายรูปเสร็จก็พักเท้า แล้วหาของกินให้อิ่มท้องกับอมรินทร์คริสต์มาสมาร์เก็ตซึ่งจะมีทั้งบูธอาหาร เครื่องดื่มแสนอร่อย ราคาน่ารัก และ food truck สุด cute ข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้ เพียงแค่ย่านการค้าหลักของกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วบรรดาศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้าต่างๆ อีกหลายแห่ง ก็มีการประดับไฟสร้างสีสันความสุขสำหรับเทศกาลแห่งความสุขปีละครั้งแบบนี้ สะดวกจุดไหนใกล้จุดไหนตัดสินใจเลยค่ะ ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ความสุขในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมีแบบนี้ค่ะ